ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำชุด ปัดเงาโลหะเช่น เหล็กอลูมิเนียมหรือสแตนเลสนะครับ นี่เป็นตัวสแตนเลสนะครับ สามารถปัดให้เงาได้เหมือนกับ อีกด้านที่ปัดไว้นะครับ ครับชุดนี้จะเริ่มต้นด้วยตัวไขปลาวาฬ สีฟ้าขนาด300 กรัมนะครับ แล้วจะเป็นตัวนี้เป็นชุดหัวดูดนะครับสำหรับลูกหมู4นิ้วนะครับ ใส่กับเกลียวลูกหมู ได้เลยนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นล้อผ้าดิบสีขาวนะครับตัวนี้เป็นขนาด4นิ้วนะครับ หนา1/2นะครับ อาจจะใช้กับหัวดูดนะครับ จะสะดวกในการ ใช้และเปลี่ยนงานง่ายนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดโปรโมชั่นพิเศษนะครับตัวนี้ ราคารวมจัดส่ง ฟรีค่าส่งและฟรีปลายทางนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่289 บาทจัดโปรโมชั่นนะครับตอนนี้เหลือทั้งหมด 25 ชุดนะครับ สนใจติดต่อ แจ้งเบอร์ และที่อยู่มาทาง inbox ได้นะครับหรือสนใจติดต่อโดยตรงโทร 0616546422 ขอบคุณมากครับ